เรามัวแต่ฟังเสียงของเงิน ในโลกที่เทคโนโลยีการเงินก้าวหน้าไปไกล และมีแต่คนพูดถึงเรื่องการสร้างรายได้แบบ Passive Income หรือความมั่งคั่งมหาศาล สุภาษิตนี้กำลังส่งเสียงเตือนเราว่า คนเราไม่ควรปรารถนาเงินทองมากเกินความจำเป็น ไม่เช่นนั้น มันจะนำปัญหามาให้ เหมือนกับที่เราได้ยินเสียงเรียกของเงินทองจนหลงลืมสิ่งอื่นไป นี่คือข้อคิดที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความโลภและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างความมั่งคั่งกับความสุข โดยมีแก่นสารอยู่ที่การค้นหาจุดสมดุล ระหว่างความจำเป็นกับความพอดี การที่ผู้คนในสังคมสมัยใหม่ ให้ความสำคัญกับเงินเป็นอันดับแรก สนใจแต่ผลประโยชน์ทางวัตถุ หรือตัดสินทุกอย่างจากมูลค่าทางการเงิน การฟังเสียงเงิน หมายถึง การยอมให้ความโลภหรือความต้องการทางวัตถุเข้ามากำหนดการกระทำและการตัดสินใจของเรา เราต้องรู้ว่าความจำเป็นที่แท้จริงคืออะไร เงินเป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของชีวิต การตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ไร้ขีดจำกัด ความโลภเป็นบ่อเกิดของปัญหา เงินสามารถเป็นทั้งพรและคำสาปในเวลาเดียวกัน หากใช้มันเพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานและสร้างความมั่นคงมันก็นำมาซึ่งความสุข แต่ถ้าเราปล่อยให้ความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุดครอบงำและแสวงหาเงินเกินกว่าที่จำเป็น มันจะเริ่มสร้างภาระทางกายและจิตใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ปริมาณของเงินที่เรามี แต่คือจุดที่เราตัดสินใจว่า พอแล้ว เมื่อเราเกินจุดที่เงินสามารถซื้อความสุขและความสบายได้ เงินที่เพิ่มมาอาจกลายเป็นต้นทุนที่เราต้องจ่ายด้วยเวลา สุขภาพ และความสัมพันธ์แทน นี่คือการเน้นย้ำถึงการมองการไกล และวินัยในตนเอง มันท้าทายให้เราพิจารณาผลที่ตามมาของการตัดสินใจของเรา โดยเฉพาะการตัดสินใจที่อิงตามความพอใจในปัจจุบัน โดยไม่คำนึงถึงราคาที่เราต้องจ่ายในอนาคต เราต้องมีวินัยที่จะปฏิเสธสิ่งที่ให้ความสุขง่ายๆ และเลือกทำในสิ่งที่แม้จะยากลำบาก หรือน่าเบื่อในวันนี้ แต่มันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราในวันข้างหน้า สิ่งที่เราเห็นว่าน่าดึงดูด น่าพอใจ ให้รสชาติที่ดีหรือนำมาซึ่งความสุขหรือความพึงพอใจในทันที อาจเป็นอันตราย ความเสียหาย ความเจ็บปวดหรือความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นตามมาในภายหลัง ซึ่งมักจะเป็นผลมาจากสารพิษที่เรามองไม่เห็นในตอนแรก การกระทำที่เราเลือกทำตามสัญชาตญาณความต้องการหรือความสนุกสนานส่วนตัวในปัจจุบัน จะนำผลกระทบสะสมที่ค่อยๆ กัดกร่อนชีวิต สุขภาพ การเงินหรือความสัมพันธ์ของเราได้